สวัสดีค่ะ今天泰想说给大家拜年了。我祝大家新年快乐，身体健康，万事如意，恭喜发财！谢谢大家。นี่นะคะ วันนี้จะมาตำส้มตำให้ทุกคนกินค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ต้องใส่พริกค่ะ แดงหนึ่งแล้วก็เขียวหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็จะมี
不打了，
กระเทียมค่ะ
给它丢掉。
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องโขลกก่อนค่ะ
有饭有饭有饭拿去摸。
ตำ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 นะคะ ตำเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่อันนี้ค่ะ
我来洗了，
อันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อคนไทยเรียกว่าถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็
高音，
ตำพอแหลกนะคะ พอตำพอแหลกเสร็จแล้วก็
这些就高音大半了，剩下的没有动。
เอ่อ ถึงขั้นตอนของการปรุงค่ะ
为啥呢？
อันนี้นะคะก็ใส่ผงชูรสไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีอันนี้นะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลารสดีนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่มะละกอ ใส่มะละกอลงไปนะคะ มะละกอ เดี๋ยวเราจะขูดให้เห็นสดๆเลยค่ะ นี่ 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 เป็นเส้นอย่างนี้นะคะ นี่ โอเค
水其他不太低温。
นี่นะคะ โอเค แล้วก็อ้าวลืมใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานค่ะนะคะ น้ำตาล
不要把这点烧起来。
ค่ะ
不会吧？
โอเค เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ส้มตำรสเด็ดค่ะ